iPhone หายปิดเครื่องไปแล้ว ล้างเครื่องไปแล้ว เรายังสามารถตามหา iPhone ของเราได้นะครับ แต่เราต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน ฝากทุกคนกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันครับ
เริ่มต้นไปที่การตั้งค่านะครับ ถัดไปเราจะไปที่ iCloud นะครับ หลังจากนั้นจะมีคำว่าค้นหาของฉันตรงนี้เลย คลิกเลยครับผม ด้านบนนะครับ ค้นหา iPhone ของฉัน เห็นไหมครับ 1 2 3 3 จุดนี้ต้องเปิดทั้งหมดนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม หาก iPhone ของเราสูญหาย ให้เราค้นหาจาก iPhone อีกเครื่องหนึ่งหรือเข้าจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เข้าไปที่ icloud.com นะครับ และเข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ล็อกอิน Apple ID ของเรานะครับ แค่นี้เองเราก็จะค้นหาเครื่องที่หายได้แล้วนะครับผม ถึงเครื่องจะปิดอยู่ก็ยังค้นหาได้ครับ
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน iPhone คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีมาบอกครับ